สวัสดี 3 นาทีนะครับ เกี่ยวกับคำถามวินัยนะครับคำถามเมื่อวันที่ 6 เดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเดือน 6 มิถุนาปี 68 ก็มีผู้ถามมานะครับว่าขออนุญาตเรียนสอบถามอาจารย์ค่ะนะครับ เนื่องด้วยคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยนะ มีหนังสือแจ้งให้ผู้ถูกกล่าวหามารับทราบข้อกล่าวหานะคณะกรรมการมีหนังสือถึงผู้ถูกกล่าวหา ให้มารับทราบข้อกล่าวหาและสรุปพยานหลักฐานตามแบบสว3นะครับ ในวันที่ 27 พฤษภาคม 68 แต่ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยได้มีหนังสือมายังประธานคณะกรรมการสอบสวนลงที่ 26 พฤษภาคม 68ผู้ถูกกล่าวหามีหนังสือมายังแจ้งว่าไม่สามารถพบได้ ให้มาพบวันที่ 27 แต่วันที่ 26 มีหนังสือมาบอกว่าไม่สามารถมาพบคณะกรรมการสอบสวนตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนดได้เนื่องจากติดภารกิจที่ต่างประเทศนะครับ ซึ่งจะเดินทางกลับมายังประเทศไทยในวันที่ 4 มิถุนายน 68 แล้วขอให้คณะกรรมการสอบสวนเนี่ยแจ้งนัดหมายทางโทรศัพท์ล่วงหน้าเนาะในวันที่ 4 มิถุนายน 68 ทั้งนี้คณะกรรมการสอบสวนสามารถดำเนินการโดยมีหนังสือแจ้งนัดหมายวันเวลาสถานที่ให้ผู้ถูกกล่าวหามารับทราบสว3อีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่ หรือคณะกรรมการสอบสวนจำต้องดำเนินการ จัดส่งสว3ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับเท่านั้น ก็คือสามารถนัดอีกได้ไหม หรือว่าไม่ได้ หรือว่าสามารถแค่ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ตอบรับเท่านั้น กรณีหากต้องแจ้งสว3ทางไปรษณีย์ควรกำหนดวันที่ให้ผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจง หรือนัดมาให้ถ้อยคำหรือนำสืบข้อแก้ข้อกล่าวหาภายในวันใด หรือภายในระยะเวลาเท่าใดนะครับ เนื่องจากการสอบสวนในเรื่องนี้มีผู้ถูกกล่าวหาหลายรายและรายอื่นก็ทราบสว3แล้วเมื่อ 27 พฤษภาคม 68 ซึ่งคณะกรรมการสอบสวนได้ให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหายื่นคำชี้แจงภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับข้อกล่าวหากล่าวคือกำหนดยื่นคำชี้แจงภายใน 11 มิถุนายน 68 จึงเรียนสอบถามมาแนวทางในการแจ้งสว3ที่ถูกต้องนะครับ ท่านอาจารย์ประวิตรนะครับเปลืองการก็ได้ตอบคำถามนี้เอาไว้อย่างนี้นะครับว่าหากมีเหตุผลอันสมควรกรรมการก็ต้องให้โอกาสตามขอนะครับ โดย 1 ผู้ถูกกล่าวหามาขอให้ถ้อยคำหรือยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาได้ก่อนที่คณะกรรมการจะเสนอสำนวนการสอบสวน โดยมีเหตุผลอันสมควรให้คณะกรรมการสอบสวนให้โอกาสตามที่ผู้ถูกกล่าวหาร้องขอตามข้อ 60 วรรค 6 ให้คณะกรรมการสอบสวนถามผู้ถูกกล่าวหาว่าจะยื่นคำชี้แจงเป็นหนังสือหรือไม่หากไม่ประสงค์ กรรมการต้องดำเนินการให้ถ้อยคำและนำสืบแก้ข้อกล่าวหาโดยเร็วข้อ 61 วรรค 3 นะครับ ข้อ 2 ก็คือคณะกรรมการสอบสวนมีหน้าที่สอบ